การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นายจิรวัฒน์บุญนาสำโรง โรงเรียนบ้านซับสะเดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1 นายแสงเพชรทองชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับสะเดา ตำแหน่งประธานกรรมการ 2 นายพินิจ พินิจพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุตาโฮโนนกลาง ตำแหน่ง ผู้ทรงคุณวุฒินอกสถานศึกษา 3 นางธัญญาพัฒน์ใจปัญญา ครูชำนาญการ ตำแหน่งกรรมการ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายจิรวัฒน์ บุญนาสำโรง เกิดวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 อายุ 24 ปี ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 3 ตำบลเฉลียง อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองว่าดอนตะเกียด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านใหม่พิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า นครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประวัติการทำงาน ปัจจุบัน บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านซับสะเดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 รวมอายุงาน 6 เดือน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผู้ช่วยการเงิน และปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ภาระด้านการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รับผิดชอบสอนวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วิชาภาษาอังกฤษ วิชาหน้าที่พลเมือง วิชาป้องกันการทุจริต วิชาการงานอาชีพ และวิชาศิลปะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมสวดมนต์ รวม 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อม ถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ยึดมั่นในหลักศีลธรรม และคุณธรรม รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยข้าพเจ้าได้เป็นผู้อบรมคุณธรรมจริยธรรม ร่วมทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา ร่วมทำกระทงมอบให้วัดอัมพาผลในวันลอยกระทง มีจิตอาสาในการช่วยทางวัดขายตักไข่ปลา และรับบาตรพระในวันสำคัญต่างๆ อยู่เสมอ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพดี มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ เห็นคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพครูอยู่เสมอ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เทคโนโลยี ความก้าวหน้า และตามข่าวสารจากกระทรวงศึกษาธิการ มาปรับใช้กับนักเรียน เข้าอบรมโครงการที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอยู่สม่ำเสมอ สอนเสริมให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียน และมีความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียนทุกเมื่อ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยได้เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มในวันที่ 5 ธันวาคม และได้ถวายพระพรในวันแม่แห่งชาติ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาประยุกต์ใช้ในชั้นเรียน โดยข้าพเจ้าได้เข้าอบรมเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนช่วยกันปลูกผักสวนครัว และนำมาขายเพื่อเป็นรายได้เสริมของนักเรียน ปลูกรั้วกินได้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์บนทางสายกลาง 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา และเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยที่ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา จัดหาสื่อ และกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สื่อสารกับนักเรียนแบบกัลยาณมิตร ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้นักเรียนได้เลือกปฏิบัติกิจกรรมที่ตนสนใจ และสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู เรียนรู้และปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กร และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กรวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน และให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัดรายวิชา มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ เพื่อจัดเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติในสิ่งที่ตนเองถนัด เพื่อนำมาปรับใช้ในรายวิชาต่างๆ นักเรียนจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย การทำงานเป็นกลุ่ม ความคิดสร้างสรรค์ และกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ นักเรียนยังได้ใช้เทคโนโลยีและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ และปฏิบัติต่อนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน มีมุมสื่อการเรียนรู้ มุมผลงานนักเรียน และมุมรักการอ่าน ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบความเป็นอยู่ และสภาพปัญหาของนักเรียน เพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรมให้กับนักเรียนอยู่สม่ำเสมอ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษา และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้ผ่านการพัฒนาตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมสำหรับครู สู่ครูมืออาชีพ ผ่านการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพ ผ่านการอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ด้านการเงินสำหรับเด็กชอเชง ได้เป็นกรรมการตัดสินกิจกรรม การแข่งขันคิดเลขเร็วของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันคิดเลขเร็ว กลุ่มถ้ำวัวแดง ข้าพเจ้าได้ประชุมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และมีส่วนร่วมในการตรวจสอบครุภัณฑ์ของสถานศึกษา 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าและบุคลากรทางการศึกษามีความร่วมมือร่วมใจที่จะพัฒนาสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน โดยที่ข้าพเจ้าได้ช่วยจัดสถานที่ และอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมต่างๆ ช่วยจัดบอร์ดแสดงผลงานนักเรียน รับลงทะเบียนกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมทำบุญตักบาตรกีฬาวันครูอำเภอคอนบุรี ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนครูที่ได้รับรางวัล เข้าร่วมกิจกรรมทัศนศึกษา ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้าพเจ้าเข้าประชุมเพื่อรับทราบงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ช่วยเพื่อนครูปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย เรียนรู้งานผู้ช่วยการเงินโรงเรียน เป็นผู้กล่าวรายงานในวันวชิราวุธ รับมอบหมายให้ติวโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมที่มีเกมดึงดูดความสนใจของนักเรียน ใช้วงล้อเสี่ยงทายในการสุ่มชื่อนักเรียน สอนนักเรียนใช้โดรนในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และใช้โปรแกรม Canva ในการออกแบบใบกิจกรรมให้กับนักเรียน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณครับ